สอบถามครับตอนนี้เพิ่งเลิกกับแฟนมาได้ไม่ถึงเดือน แฟนบอกว่าแฟนมีใหม่นะครับเราก็ไปตามตื้อเขาจนรำคาญนี่เห็นไหม ในกรณีที่แฟนของเราไปมีคนใหม่แล้วสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้หนึ่งครับ จงปิดหูปิดตาแล้วปิดหัวใจตัวเองด่วนที่สุด ก่อนที่ชีวิตของคุณจะลงเหวไปมากกว่านี้ สิ่งที่คุณต้องใส่ใจที่สุดและสนใจที่สุดตอนนี้คือ ตัวของคุณเองครับคุณต้องโชว์ครับว่า ตัวเองเนี่ย ก็มีตัวเลือกใช่เลยครับคุณอาจจะออกไปปาร์ตี้บ้างออกไปเที่ยวกับเพื่อนต่างเพศบ้าง ไปกับเพื่อนรุ่นพี่ ไปกับเพื่อนรุ่นน้องโชว์ให้เขาเห็นว่าเขากำลังมีคู่แข่งครับในขณะเดียวกันที่คนกำลังรู้สึกว่าเอ๊ะฉันตัดสินใจถูกหรือผิดมันกำลังลังเล แต่พอเขาเห็นว่าคุณกำลังมีสังคมใหม่ๆคุณกำลังหลุดมือไปมันคือวิธีการปิดการขายในความคิดคนในรูปแบบหนึ่ง คือมันกลัวว่าคุณกำลังจะหายไปนะคราวนี้มันจะเป็นโอกาสที่เขาจะขยับเข้ามาหาคุณมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะทักมาขอเสื้อผ้านะครับข้าวของคือทำทีแอคท่าอย่างนั้นอย่างนี้หมาที่เลี้ยงด้วยกันเป็นยังไงบ้างพ่อแม่ของคุณเป็นยังไงบ้างมันจะชวนคุณคุยมากขึ้นแล้วในระยะนี้คุณต้องแซงเหมือนกับว่าไม่ได้อยากคุยแล้วทักมาก็ไม่อ่านดองเอาไว้2วัน3วันยิ่งคุณดองไว้มากเท่าไหร่อีกฝ่ายจะยิ่งกลัวจะสูญเสียคุณไปมากเท่านั้น มันจะยิ่งอยากคุยกับคุณมากขึ้นมันยิ่งรู้สึกผิดมากขึ้นครับ เรื่องนี้ใครอยากได้รายละเอียดเชิงลึกนะครับไปทบทวนในคอร์สสั่งรักครับ และคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ